เจอกันอีกแล้วนะคะกับเรื่องราวของความรัก ประโยคที่ว่ารักกันใหม่ๆอะไรก็ดีไปหมด มีคู่ไหนบ้างนะที่ตอนรักกันใหม่ๆ โอ้โห ต่างฝ่ายต่างก็แสดงแต่ด้านดีให้กันและกันเห็น ไม่ว่าจะพูดจาอะไร ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ เธอว่าไงฉันก็ว่างั้นแหละ น้ำต้มผักที่ขมก็ยังบอกว่าหวาน คำสุภาษิตโบราณเขาว่าไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ มีสักกี่คู่นะที่อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วยังคงความเสมอต้นเสมอปลาย ยังเป็นเหมือนวันแรกที่รักกัน แต่เชื่อไหมคะว่าส่วนใหญ่พออยู่ด้วยกันไปนานๆหลายปีดีดักใช่ไหมคะ เริ่มแสดงพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยแสดงให้เห็น อย่างเช่น ถ้าเธอไม่พอใจฉัน หรือฉันไม่พอใจเธอ ก็จะเริ่มมีเสียงดังใส่กันบ้างแล้วล่ะ ปาเข้าของใส่กันบ้างแล้วล่ะ ทำไมไม่เป็นเหมือนตอนแรกที่รักกันใหม่ๆนะ เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงดีถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ ครูปุ้มแนะนำอย่างนี้ค่ะ จากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเอง ถ้าเรื่องไหนที่คุยกันไม่ได้ก็ต่างฝ่ายต่างเงียบนะคะ แล้วค่อยกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเรื่องไหนที่คุยกันได้ ให้ต่างฝ่ายนะคะ ต่างใจเย็นแล้วหันหน้ามาคุยกัน ในสิ่งที่เธอไม่พอใจฉัน หรือฉันไม่พอใจเธอ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในครอบครัว ถ้าวันนี้เราอยากให้ความรักของเราดีเหมือนวันแรกที่เรารักกันใหม่ๆ อะไรก็ดีไปหมด การสื่อสารระหว่างคนสองคนเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ การโกรธกันทะเลาะกันหรือไม่พอใจกัน หรือแสดงกิริยาที่ไม่ดีใส่กัน เราสามารถที่จะหันมาคุยกันดีๆ ต่างฝ่ายต่างลดทิฐิหรืออารมณ์ของตัวเอง แล้วมานั่งคิดสิคะว่าวันแรกที่รักกัน ทำไมมันหวานชื่นจังเลย ทำไมพูดจากันดีๆได้นะ แล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นหรอ เราทั้งสองฝ่ายพร้อมที่จะปรับตัวหันหน้าเข้าหากันไหมคะ การสื่อสารการพูดคุยเป็นสิ่งที่สามีภรรยาหรือคู่ชีวิตควรที่จะหันหน้ามาคุยกัน ขอให้ทุกๆครอบครัวมีความสุขนะคะ ครูปุ้มดัชนีพอดแคสต์ ขอบคุณค่ะ